แกงลูกชิ้นปลากายอร่อย อร่อย เข้มข้นดี แต่ อร่อย เข้มข้นดี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามากินข้าว ผัดกะเพราเครื่องในไก่ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายพ่อบ้านซื้อมาค่ะ แล้วก็จะมีไข่ดาว
ไข่ดาวอะเพื่อน ใส่เสื้อสีแดงเตรียมเต้นแอโรบิกตอนเย็นค่ะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
แกงลูกชิ้นปลากายอร่อย เพื่อน ใส่เสื้อสีแดงเตรียมเต้นแอโรบิกตอนเย็นค่ะ
สู้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่เราไม่ได้ อร่อย
ไข่ดาวอะ พ่อบ้านบอกลูกชิ้น ไข่ดาวอะ ผัดกะเพราคู่กับไข่ดาว ไข่ดาวอะ ไข่ดาวอะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มาจ้า กินข้าวกัน ผัดกะเพรา
สู้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่เราไม่ได้ อร่อย
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
คำใหญ่ๆ อร่อยมากคุณ ไข่ดาวอะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มาจ้า กินข้าวกัน ผัดกะเพรา
เพื่อน ใส่เสื้อสีแดงเตรียมเต้นแอโรบิกตอนเย็นค่ะ ผัดกะเพราคู่กับไข่ดาว ผัดกะเพราคู่กับไข่ดาว
มาจ้า กินข้าวกัน ผัดกะเพรา
เพื่อน ใส่เสื้อสีแดงเตรียมเต้นแอโรบิกตอนเย็นค่ะ
เครื่องใน อร่อย ชอบกินมาก ทำเองอร่อยเอง
อร่อย เข้มข้นดี จะทำใหญ่ๆ อร่อยมาก ผัดกะเพราคู่กับไข่ดาว
เครื่องใน อร่อย ชอบกินมาก ทำเองอร่อยเอง มาจ้า กินข้าวกัน ผัดกะเพรา
ไข่ดาวอะคำใหญ่ๆ อร่อยมากแกงเขียวหวาน กินมะเขือชอบกินมะเขือ ผัดกะเพราคู่กับไข่ดาว อร่อยถูกใจมาก แกงลูกชิ้นปลากายอร่อย
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายพ่อบ้านซื้อมาค่ะ แล้วก็จะมีไข่ดาว
สู้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่เราไม่ได้ อร่อย สู้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่เราไม่ได้ อร่อย